โกกิเติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ เพิ่มความสุขทุกมื้ออาหารให้กับทุกคนในครอบครัว วันนี้ชวนคุณผู้ชมมาทำรากบัวทอดไส้กุ้ง เมนูทำง่ายดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เทเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยเนื้อกุ้งสับ มันหมูบด พริกหม่าล่าสำเร็จรูป น้ำตาลทรายและน้ำมันงา เคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่ต้นหอมซอย เคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง ตักส่วนผสมไส้กุ้งที่เตรียมไว้ลงบนรากบัว ประมาณ สิบ กรัม ปิดด้วยรากบัวอีกหนึ่งชิ้น บีบให้ติดกัน เตรียมไว้ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ ใส่น้ำเย็นจัด และต้นหอมซอย คนให้เข้ากัน นำรากบัวที่ใส่ไส้ไว้ลงคลุกกับแป้งประกอบอาหารตราโกกิให้ทั่วทั้งชิ้น ต่อด้วยนำลงชุบแป้งที่ผสมน้ำ จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดรากบัวทอดไส้กุ้งใส่ภาชนะ รับประทานกับน้ำจิ้มบ๊วย ตกแต่งด้วยใบบัวบกให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู รากบัวทอดไส้กุ้ง ของว่างกินเล่นยามบ่าย กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ